ทำงานดิทำงานโอ้ มีรถกระบะก็ต้องขนของ นะเออจริงๆเห็นไหมคันเนี้ยขนของก็ได้ขนครอบครัวก็ดีแต่งซิ่งก็สุดๆไปเลยนะคะอุ้ยทรงคือเคยยกดอกของนงของนักงานเกิดสิบอยากจะเฮ็ดอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะเมื่อกี้ทำทรงทำทรงอ้าวมาขายรถกันดีกว่าเราวันนี้นะคะน้องดาวมาพร้อมกับ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้ สองจุดห้า E เป็นตัว Double Cab ด้วยอ่ะคันนี้ Double Cab ยังไงนะคะบอกเลยว่าขนของก็ได้ขนครอบครัวก็ดีค่ะเพราะว่าเป็นตัว Double Cab ขึ้นง่ายลงง่ายสะดวกสบายกว้างขวางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมความสวยความพร้อมใช้งานความพร้อมบรรทุกของคันนี้ก่อนเลยละกันจ้ามามาดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับตัว E ตัวรองท็อปกันเลยเนาะตาไฟของเขาใสมากๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคะตาไฟใสมากด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยและที่สำคัญกระจังหน้าก็ได้เป็นแบบโครเมียมมีโลโก้สามห่วงเป็น toyota ล่าสุด งงกันแล้วนะคะอ้าวมาดูกันต่อสำหรับคันนี้มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะเออเห็นไหม ยางนี่ขอบสิบแปดนะเนี่ยกว้างมากเวลาตกตะลุบตกหลุมมันก็จะได้แบบว่าดึงดับดึงดับดึงดับนะคะ smooth อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมด้วยครอบมาให้ด้วยไฟเลี้ยวนะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็มี front เป็น Hilux นะคะเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันตกแต่งมาด้วยสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะคันนี้นะคะไปไปดูกันต่อสำหรับฝั่งนู้น เอ๊ะงงงงงงง ไม่งงหรอกมามาดูกันต่อสำหรับฝั่งนี้ละกันนะคะคันนี้เนาะที่จับประตูที่เปิดประตูก็ยังเป็นโครเมียมด้วยสีสวยแจ่มๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะคันนี้รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันเลยนะและที่สำคัญยังไม่พอค่ะสีสวยแบบนี้จัดไปเริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้ช้างเงินสักบาทเลยและที่สำคัญยังไม่พอผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะจ๊ะไปไปดูกันต่อสำหรับด้านหลังก่อนดีกว่านะคันนี้ย้ำกันอีกทีว่ามาพร้อมกับสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo ด้านหลังไฟเบรกนะคะดวงที่สามมีพร้อมมีครบเลยไฟหลังนะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะก็ใช้งานได้ปกติคันนี้แม็กไลเนอร์เดิม toyota นะ แม็กไลเนอร์เดิม toyota เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำกันอีกทีคันนี้อยากจะขนของอยากจะใส่ของก็พร้อมเลยเพราะว่าเป็นสี่ประตูเนาะเออด้านหลังก็ไว้ขนของได้ ไป ไปดูภายในกันดีกว่าคันนี้ นี่คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้สี่ประตูได้ double cab ของเรานั่นเอง ภายในก็กว้างขวางนะคะใครอยากได้เป็นแบบว่ารถครอบครัวน้องดาวก็แนะนำคันนี้เลย ไม่ว่าจะขนของเอ่ยไม่ว่าจะขนครอบครัวเอ่ยก็ตอบโจทย์สุดๆ ย้ำกันอีกทีพร้อมใช้งานขนาดนี้นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย และที่สำคัญยังไม่พอผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยจ้า ไปไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อดีกว่านะคันนี้ ชึบ นี่คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะคะ เดี๋ยวดูดูดูอีกรอบหนึ่งกัน โอ้ท่อ ท่อก็ไม่ธรรมดาเด้อคันนี้ ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยแหละ และที่สำคัญเครื่องเล่นเสียงมีโหมดนะคะคอ car audio เนาะ อ่ะมีอันนี้ด้วยนะบลูทูธด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญยังไม่พอแอร์เออร์นี่ใช้งานได้ปกติเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจ มาลัย multifunction ขนาดนี้ ถุงลมนิรภัยสองคู่หน้ากันเลยนะคะที่บังแดดที่บังเดิดก็พร้อมใช้งานปรับกระจกไฟฟ้าด้วยเนาะย้ำกันอีกครั้ง พร้อมใช้งานขนาดนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาด้วยจ้า ไปเดี๋ยวน้องดาวพาไปชมห้องเครื่อง อุ้ยเสียงรถวอดนี่ยังเท่เลยนะ สุดๆจริงๆคันนี้ มา มาดู จะเขย่งไปไหนเนี่ย อึ๊บ ขนาดรถเตี้ยนะเนี่ย เซลเตี้ยกว่า เรียบร้อยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี Common Rail ของเรานั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญห้องเครื่องเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแผ่นเพจเอ่ยนะคะ สติกเกอร์เอ่ยอยู่ครบทุกจุดเลยเม็ด อาร์ คิว ซี จากป้ายแดงนะคะ รถจะกี่ปีก็ยังอยู่จุดเดิมเพราะว่าเครื่องเดิมเนาะของเหลวในเครื่องเอาไปไม่ต้องห่วงน้องดาวเปลี่ยนถ่ายให้จากศูนย์ toyota โดยตรงเลยนะคะสำหรับคันนี้จ้ะอ่ะย้ำกันอีกทีเนาะโปรโมชั่นคันนี้น้องดาวจัดให้นะจ๊ะเอาไปเลยเนาะดอกเบี้ย อ่าไม่ใช่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิคันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ย้ำกันอีกครั้ง Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E Double Cab คันนี้ค่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยค่ะ สนใจคันนี้บอกเลยว่าต้องรีบจองกับน้องดาว ย้ำกันอีกทีว่าต้องรีบจองกับน้องดาวก่อนใครเลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สองส สาม ห้าหกสี่เก้า สี่ประตูผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเองพอคุณจ๋ารีบมาจองก่อนใครเลยนะคะอ้าววันนี้ก็จะฝากไปด้วยสำหรับ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีแค่ สอง สาขาเท่านั้นนะคะ สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ และอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น พี่ๆต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจ จองมาเลย เดี๋ยวน้องดาวส่งธนาคารไปเซ็นสัญญาให้หน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะสำหรับวันนี้น้องดาวจะขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วย Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ค่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา รีบโทรมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย